เจ๊น้ำทนไม่ไหว โพสต์ถึงพิมรี่พาย ถือว่าเป็นกระแสดราม่าที่กำลังมีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก กับแม่ค้าสาวออนไลน์พิมรี่พาย ที่ไปให้ความช่วยเหลือเด็กๆบนดอย ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ แต่กลับถูกอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังท่านหนึ่ง โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมองว่าเรื่องดังกล่าวที่พิมรี่พายทำนั้น เป็นฝันโปรดสัตว์ชั้นล่าง ล่าสุดเจ๊น้ำรุงรัง โพสต์ข้อความระบุว่า เซฟพิมรี่พายนะจ๊ะ ณ จุดนี้ นางทำดีและดีมากๆด้วย จับโป๊ะอะไร คนทำดีชื่นชมยินดีสิครับ เป็นอะไรกันครับเนี่ย พิมรี่พายควรได้รับคำชื่นชมค่ะ ไม่ใช้คำกับการนั่งจับผิด จับโป๊ะอะไร ถ้าไม่เคยแกว่งไปช่วยคนอื่น ก็ไม่ควรเสนอหน้าไปตำหนิใครนะจ๊ะ พร้อมยังคอมเมนต์เสริมอีกว่า เข้าใจดีเพราะเป็นแม่ค้าเหมือนกัน ถ้าใครไม่เคยคิดจะช่วยอะไรก็อยู่เฉยๆ ไม่จำเป็นต้องออกมาจับผิดคนอื่น ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com